Nissan Almera สวยสภาพดีผ่อนถูกที่คุณก็เป็นเจ้าของได้ในราคาเบาๆ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับฟิลมาพร้อมกับรถสวยสภาพดีนะครับกับ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง E Gear Auto ปี สองพันสิบหก ซึ่งบอกเลยนะครับรถคันนี้อยู่ในราคาเบาๆ ผ่อนสบายถูกมากๆนะครับ แล้ววันนี้ฟิลมีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้กับคุณด้วย กับรถยนต์คันนี้นะครับบอกก่อนเลยนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ออกใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ ห้าแสนสองพัน บาทนะครับแต่วันนี้นะครับฟิลขายในราคาพิเศษนะครับเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งคันนี้จะช่วยคุณประหยัดเงินในกระเป๋าได้ถึง สองแสนสามพัน บาทโดยประมาณนะครับโอเคครับ ผมมาดูรอบคันสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ เป็นรถเก๋งซีดาน Nissan Almera นะครับ ปี สองพันสิบหก ซึ่งบอกเลยนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้า สภาพสวยเดิมนะครับ รถยนต์คันนี้เน้นการใช้งานที่ประหยัดนะครับ ยุคเศรษฐกิจแบบนี้รถคันนี้ตอบโจทย์ และก็สำหรับ ใครนะครับที่กำลังมองหารถใช้งานขับไปทำงานนะครับ หรือจะไปส่งน้องๆที่โรงเรียนเนี่ย คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ อีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งวันนี้ฟิวจะพาคุณผู้ชมมาดูทั้งภายนอกและก็ภายในข้อดีของรถคันนี้อยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับฟิวจะพามาดูด้านในนะครับ ในห้องโดยสารของรถคันนี้นะครับ ห้องโดยสารของรถคันนี้นะครับ ข้อดีเลยคือความกว้างความสะดวกสบาย แล้วมาดูที่เลขไมล์ของรถยนต์คันนี้นะครับ Nissan Almera เลขไมล์สำหรับคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าการใช้งานยังไม่เยอะนะครับ ส่วนภายในนะครับ ภายในเน้นในเรื่องของความสะดวกสบาย มีออปชันในส่วนของวิทยุนะครับผม ซีดี ฟังเพลงได้เพราะตามใจเลือกเลยนะครับ ก็ มาพร้อมกับระบบเครื่องเสียงที่เพราะเลยนะฮะ ส่วนแอร์นะครับผมคุณผู้ชมครับ แอร์ก็ถือว่าเย็นฉ่ำเลยสำหรับรถยนต์คันนี้สามารถปรับได้นะครับ นี่ แอร์เย็นมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผมเกียร์อัตโนมัติที่จะเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ ส่วนตัวเบาะนะครับ รถยนต์คันนี้เจ้าของเดิมนะครับฟิลจะพยายามเน้นให้คุณผู้ชมเห็นถึงความรักษาที่ดีการรักษาที่ดีของเจ้าของเดิมนะครับ ซึ่งเขาจะดูแลดีมากๆ ความสะอาดภายในนะครับ ตัวเบาะเอง ตัวคอนโซลเอง หรือว่าตัวพวงมาลัยเองที่ จะมีการสัมผัสบ่อยๆ ซึ่งถ้าการใช้งานหนักพวงมาลัยเนี่ยก็จะค่อนข้างลอก แต่ตัวเนี้ยนะครับผมเน้นการใช้งานที่ไม่หนักนะครับ ก็เลยยังคงสภาพดีอย่างที่เห็นในตัวนี้นะครับ นี่คือภายในที่ค่อนข้างกว้าง ไฟในเก๋งติดปกตินะครับผมใช้งานพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะ ส่วนคันนี้นะครับผมจะมีในส่วนของช่องเสียบ ยู เอส บี ซึ่งจะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่นะครับอยู่ฝั่งคนนั่งด้านข้างนะครับผม มีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับนี่ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ใครที่กำลังมองหารถสวยสภาพดี กว้างขวางแบบนี้ ถือว่า Nissan Almera ตอบโจทย์นะครับในส่วนของออปชันนะครับผม คันนี้ก็มีพร้อมครบแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับนี่ก็คือจะไม่ได้โฟกัสมาก จะโฟกัสเฉพาะในเรื่องของความเดิมความประหยัดแล้วก็ความถูกที่จะช่วยคุณผู้ชมนะครับได้ save ในเรื่องของค่าใช้จ่าย มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังถือว่ากว้างมากสำหรับนิสสันคือออกแบบมาดีฮะ สามารถเหยียดขาหรือว่าเอนได้อย่างสบาย ในส่วนของตัวเบาะนะครับ ก็รองรับการนั่งที่ค่อนข้างสบายนะครับ ผมกับตัวเบาะของ Nissan Almera คันนี้ เดิมทีนะครับฟิลบอกก่อนเลยว่าเดิมทีรถยนต์คันนี้ฟิลขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าวันนี้เพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจรีบตัดสินใจนะครับ แล้วก็โทรหาฟิลได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนะฮะ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ ผมห้องเก็บสัมภาระ ห้องเก็บสัมภาระของ Nissan Almera คันนี้นะครับ กว้างขวางแค่ไหน ต้องบอกว่า Nissan Almera เนี่ยคือออกแบบมาให้ตอบโจทย์ ถือว่าเป็นครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่งได้เลยแหละนะครับ ที่จะสามารถขนสัมภาระนะครับผมได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ด้านหลังนี้คือกว้างมากๆเลย แล้วก็รถคันนี้นะครับผมมียางอะไหล่แล้วก็แม่แรงมาพร้อมนะครับ พร้อมใช้งานได้เลย มีส่วนของแม่แรงด้วยนะครับ นี่คือ Nissan Almera คันนี้นะครับ ถือว่ารถคันนี้ก็สวยสภาพเดิมนะครับ ด้านหลังน็อตเดิมไม่เคยขยับนะฮะ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านท้าย สีเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่เคยทำสีมาสำหรับรถยนต์คันนี้ ด้านหลังก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของเอ่อห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องกันต่อกับรถยนต์คันนี้ มาดูห้องเครื่องของรถคันนี้นะครับ ผมยังคงสวยเดิมนะฮะ สวยเดิมฝากระโปรงเดิมๆนะครับ สีเดิมจากโรงงานโดยตรงคานหน้านะครับผมยังคงเดิมๆนะครับ สภาพเดิมนะฮะ ให้ดูนะครับ ตัวน็อตนะครับ ไม่เคยขยับนะฮะตัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆก็ยังคงเดิมๆจากโรงงานนี่คือในส่วนของข้อดีของรถคันนี้นะครับ Nissan Almera ใครที่กำลังมองหาอยู่บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะครับนี่คือในส่วนของห้องยนต์นะครับของรถคันนี้นะครับผมกับเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะฮะก็ถือว่าคุ้มแล้วก็ใช้งานได้ประหยัดแล้วก็คันนี้นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะรองรับนะครับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับก็จะประหยัดกับ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะฮะกับรถยนต์คันนี้นะครับ Nissan Almera ใครที่สนใจนะครับอยากมองหารถสภาพดีๆสวยๆไว้ใช้งานสักคันหนึ่งคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับสนใจโทรหาฟิลได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ นะครับสอบถามกันก่อนปรึกษาข้อมูลกันก่อนวิธีการออกรถออกยากไหมฟิลบอกเลยนะครับ <laughs> ไม่ยากนะครับเพียงแค่โทรหาฟิลฟิลช่วยได้ง่ายนิดเดียวนะครับและคันนี้นะครับผมจากปกติฟิลขายที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่วันนี้นะครับฟิลให้คุณในราคาพิเศษเลยนะครับเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะและยังจะผ่อนพิเศษและก็ผ่อนถูกมากๆเลยนะครับฟิลมีโปรโมชั่นลดดอกเบี้ยพิเศษนานถึงหกเดือนแรกนะครับผมหกเดือนแรกเนี่ยคุณจะผ่อนอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับส่วนเดือนที่เจ็ดเป็นต้นไปจนถึงงวดสุดท้ายนะครับผ่อนเพียงแค่ สี่พันแปดร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับผ่อนถูกแล้วฟิลยังจะมีแถมในส่วนของประกันเครื่องเกียร์นะครับนานถึงหนึ่งปีและบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานหนึ่งปีนะครับไม่ว่าจะขับรถบนเส้นทางไหนใกล้ไกลก็สามารถดูแลคุณได้อย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับและวันนี้นะครับผมใครที่สนใจอยากจะได้เป็นเจ้าของรถคันนี้โทรหาฟิลได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ นะครับรถคันนี้รอคุณเป็นเจ้าของอยู่เพราะรถคันนี้สภาพดีสภาพสวยราคาถูกผ่อนถูกต้องรีบตัดสินใจนะครับโทรหาฟิลได้เลยอย่ารอช้าใครช้าถือว่าพลาดมากๆนะครับส่วนใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจะดูข้อมูลเพิ่มเติมทาง Facebook Fanpage ที่รถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีก็ได้ด้วยเช่นกันหรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม หรือว่าจะดูรีวิวรถเข้าใหม่ที่ YouTube Channel ช่องนี้แหละนะครับผมมงคลคาร์เซ็นเตอร์สามารถกดติดตามกด Subscribe ได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้ต้องฝากรถคันนี้ไว้ด้วยครั้งหน้านะครับจะมีรถคันไหนเข้าใหม่แล้วโปรโมชั่นดีๆแบบไหนมาอัปเดตต้องคอยติดตามนะครับส่วนวันนี้ฟิลขอลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ